คำเตือน การจัดทำข้อมูล เราเป็นเพียงสื่อกลาง ใช้สถิติและความเป็นไปได้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ใช้เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น
สวัสดีครับเพื่อนๆท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับยินดีต้อนรับสู่เด็ด Channel คลิปนี้แอดก็มีแนวทางเลขเด็ดงวด สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มาฝากท่านผู้ชมครับก็มาจากสำนักเลขแม่จำเนียรสำนักชุดเดียวรวยไปเลยสำนักสิบล่างแอดเวียงพิงสำนักเน้นล่างของอาจารย์แก้วครับเราไปดูสำนักแรกกันเลยครับมากันแล้วครับ ชุดเดียวรวยไปเลยอาจารย์เสริมโชคเสริมลาภครับให้ข้อมูลบนมาครับท่านผู้ชมเลขวิ่งที่เลขสามชุดสองตัวสาม สี่ครับ ขอบคุณอาจารย์เสริมโชคเสริมลาภชุดเดียวรวยไปเลยครับท่านผู้ชมก็จัดไปได้เลยนะครับชุดสองตัวก็กลับหน้ากลับหลังกันได้เลยนะครับ สำนักต่อมาครับก็เป็นของอาจารย์แก้วข้อมูลนี้เน้นข้อมูลล่างครับท่านผู้ชมให้เลขเด่นมาเป็นเลขหกครับแล้วก็ชุดสองตัวหก ศูนย์ หก หนึ่ง หก สี่ หก เจ็ดครับขอบคุณอาจารย์แก้วครับ สำนักต่อมาครับท่านผู้ชมครับก็เป็นสำนักแอดเวียงพิงข้อมูลล่างครับท่านผู้ชมครับเป็นเลขสิบล่างครับทางด้านซ้ายมือของท่านผู้ชมครับงวดหนึ่งมีนาคมหกสี่ที่ผ่านมาครับก็ให้เลขสิบล่างมาทั้งหมดทั้งมวลหกตัวเลขเจ็ดก็วิ่งเข้าไปที่ท้ายสองตัวที่เจ็ดสามครับแม่นจริงๆครับขวามือของท่านผู้ชมครับเป็นงวดสิบหกมีนาคมหกสี่ก็ให้เลขสิบล่างมาได้แก่เลขสี่เลขเจ็ดเลขศูนย์เลขห้าเลขเก้าเลขสองครับขอบคุณแอดเวียงพิงครับสำนักต่อมาครับรวมหวยเด็ดแม่จำเนียรลอตเตอรี่งวดที่ผ่านมาครับซ้ายมือของท่านผู้ชมก็ให้เลขวิ่งเจ็ดและสามมาก็เข้าไปที่ท้ายสองตัวที่เจ็ดสามเลขสามก็ยังวิ่งเข้าท้ายสามตัวรางวัลที่หนึ่งที่ห้า สาม แปดอีกนะครับขวามือของท่านผู้ชมครับก็เป็นงวดวันที่สิบหกมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แม่จำเนียรลอตเตอรี่ก็ให้เลขวิ่งมาเลขศูนย์เลขสามเลขห้าเลขสี่เลขหกเลขเก้าครับขอบคุณรวมหวยเด็ดแม่จำเนียรลอตเตอรี่ครับและแอดก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมโชคดีมีชัยในวันที่สิบหกมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ทุกๆท่านทุกๆคนรักทุกท่านครับขอบคุณครับ